เอาละครับ ตอนนี้บน YouTube เนี่ยเขาเรียกว่ามีสงครามคอนเทนต์ครั้งใหญ่เกิดขึ้นเลยก็ว่าได้นะ ครีเอเตอร์ทุกคนกำลังเจอทางแยกสำคัญเลยครับ ระหว่างการทำวิดีโอยาวๆ ที่แบบเจาะลึกจัดเต็ม กับการไล่ตามกระแสไวรัลของ Shorts ที่มาเร็วไปเร็วเหลือเกิน คำถามก็คือ แล้วเราควรจะเลือกทางไหนดี ใช่ครับ คำถามนี้แหละคือสิ่งที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้ ว่าในสนามรบเพื่อแย่งชิงความสนใจของผู้ชมเนี่ย ตกลงมันมีผู้ชนะหรือยัง แล้วถ้ามีใครกันแน่คือผู้ชนะที่แท้จริง แล้วกลยุทธ์ที่ดีที่สุดในการคว้าชัยชนะมาเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ แล้วถ้าอยากจะเห็นว่าคอนเทนต์สั้นมันทรงพลังขนาดไหน ลองดูตัวเลขนี้ครับ เจ็ดหมื่น ล้าน ใช่ครับ ฟังไม่ผิด เจ็ดหมื่น ล้านวิว นี่คือยอดวิวของ YouTube Shorts แค่ต่อวันเดียวนะครับ โอ้โห ตัวเลขระดับนี้มันบอกเราชัดเจนเลยว่าพลังของคอนเทนต์สั้นเนี่ยมันของจริง แล้วเราจะมองข้ามไปไม่ได้เด็ดขาดเลย โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่part แรกกันเลย เราจะมาทำความเข้าใจภาพรวมของ YouTube ในปัจจุบันกันก่อน ซึ่งมันก็เหมือนการปะทะกันของปรัชญาการทำคอนเทนต์สองขั้วที่แตกต่างกันสุดๆ เลยครับ ในสไลด์นี้เขาเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดเจนมากเลยครับ คอนเทนต์สั้นเนี่ยมันก็เหมือนพลุไฟนั่นแหละครับ ปุ้ง สว่างวาบขึ้นมา สวยงาม ดึงดูดคนได้เยอะมาก โอกาสไวรัลสูงปรี๊ด แต่แป๊บเดียวก็หายไป ในทางกลับกัน คอนเทนต์ยาวมันเหมือนการปลูกต้นไม้ใหญ่ครับ อาจจะต้องใช้เวลาหน่อย ค่อยๆ โต แต่พอโตแล้วมันจะสร้างร่มเงาที่มั่นคง สร้างฐานแฟนคลับที่เหนียวแน่นจริง ๆ แล้วก็ให้คุณค่าที่ยั่งยืนกว่ามาก นี่แหละครับ ไอ้ความแตกต่างตรงนี้แหละที่ทำให้ครีเอเตอร์หลายคนรู้สึกว่า เฮ้ย ฉันต้องเลือกข้างแล้วล่ะ แต่แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ถ้าใครกำลังจะบอกว่า โอ๊ยงั้นวิดีโอยาวก็ตายไปแล้วสิ อาจจะต้องคิดใหม่เลยครับ ในส่วนนี้เราจะมาดูกันว่าทำไมความเชื่อนั้นอาจจะไม่ได้จริงเสมอไป แล้วพลังที่แท้จริงของคอนเทนต์ยาว มันยังคงอยู่ครับ คือวิดีโอยาวเนี่ยมันมีเสาหลักแห่งความสำเร็จอยู่ สี่ ต้น ที่คอนเทนต์สั้นบอกเลยว่าให้ไม่ได้ครับ อย่างแรกเลยก็คือ มันสร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับคนดูได้มากกว่า สอง คือพลังในการทำ เอส อี โอ ที่เหนือกว่าเยอะ เพราะ Google ชอบเนื้อหาที่ละเอียดมีคุณภาพ สาม คือโอกาสในการสร้างรายได้ที่ดีกว่าอย่างเห็นได้ชัด และเสาหลักต้นสุดท้ายที่สำคัญมากๆในยุคนี้เลยนะครับ คือมันกลายเป็นขุมทรัพย์ข้อมูลชั้นดีให้กับระบบ เอ ไอ ของ Google ด้วยนั่นเอง และเพื่อยืนยันเรื่อง เอส อี โอ นะครับ นี่เลย มีข้อมูลที่น่าสนใจมากจาก Backlinko เขาบอกว่าคอนเทนต์ยาวๆ เนี่ยมีโอกาสที่จะได้ backlink หรือการอ้างอิงจากเว็บอื่นมากกว่าบทความสั้นๆ ถึง เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว ซึ่งไอ้เจ้า backlink นี่มันก็เหมือนคะแนนโหวตนะครับ ที่เว็บไซต์อื่นโหวตให้เราบอก Google ว่า เฮ้ย คอนเทนต์เจ้านี้น่ะ ของจริง มันเลยเป็นปัจจัยสำคัญมากๆ ในการจัดอันดับการค้นหาครับ ทีนี้เรามาดูเคสจริงกันบ้างดีกว่า เคสนี้มาจากสมาคมการแพทย์อเมริกันเลยนะครับ กลยุทธ์ของเขาชัดเจนมาก คือเน้นวิดีโอพอดแคสต์แบบยาวๆเลย คิดเป็น เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ของวิดีโอทั้งหมดที่อัปโหลดลงช่อง แต่ผลลัพธ์ที่ได้นี่ โอ้โห ไม่ธรรมดาเลยครับ วิดีโอยาวๆ ที่เป็นหัวใจหลักของช่องเนี่ย กลับสร้างยอดวิวได้ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของยอดวิวทั้งหมด นี่แหละครับ คือข้อพิสูจน์แบบชัดๆ เลยว่า การทุ่มเทกับคอนเทนต์ยาวๆ เนี่ย มันให้ผลตอบแทนที่คุ้มค่าจริงๆ โอเค พอเราเห็นพลังของวิดีโอยาวแล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วเราจะรีดศักยภาพของมันออกมาได้อย่างไงให้สุดๆ ล่ะ คำตอบส่วนแรกเนี่ย ซ่อนอยู่ในสิ่งที่หลายคนอาจจะมองข้ามไปเลยนะครับ นั่นก็คือ transcript หรือบทบรรยายวิดีโอ ที่ผมว่ามันเป็นเหมือนอาวุธลับของครีเอเตอร์เลยล่ะ พูดง่ายๆเลยมันก็คือข้อความทุกคำพูดที่อยู่ในวิดีโอของเรานั่นแหละครับ แต่มันไม่ใช่แค่ตัวหนังสือธรรมดานะครับ อยากให้ลองนึกภาพว่ามันคือพิมพ์เขียวของวิดีโอเราเลย เป็นเหมือนขุมทรัพย์ข้อมูลดิบที่รอให้เราเอาไปแปรรูปสร้างสรรค์เป็นสิ่งใหม่ๆ ได้อีกเพียบเลยครับ และวิธีดึงออกมาใช้งานเนี่ยง่ายมากๆจริง ๆ ครับ แค่ สาม สเต็ปเอง แค่เปิดวิดีโอที่เราต้องการบนคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็คลิกตรงเพิ่มเติมในกล่องคำอธิบาย เลื่อนลงไปล่างสุดเลย จะเจอปุ่มแสดง transcript กดปุ๊บ ข้อความทั้งหมดก็มาอยู่ในมือเราปั๊บ พร้อมเอาไปใช้ต่อได้ทันทีเลย แผนภูมินี้สรุปประโยชน์ของมันได้ชัดเจนมากเลยนะ ส่วนที่ใหญ่ที่สุดเลย สี่สิบเปอร์เซ็นต์คือเรื่อง เอส อี โอ ครับ เพราะ Search Engine จะอ่านแล้วก็เข้าใจเนื้อหาในวิดีโอของเราได้ดีขึ้นเยอะเลย รองลงมาคือการเอาไปต่อยอดทำคอนเทนต์อื่น เช่นบทความหรือโพสต์โซเชียลมีเดียต่างๆ ที่เหลือก็เป็นการช่วยให้ทุกคนเข้าถึงเนื้อหาได้ง่ายขึ้น และที่สำคัญมากในยุคนี้เลยคือ มันเป็นเหมือนอาหารชั้นดีให้กับ เอ ไอ ด้วยครับ ยิ่ง เอ ไอ มีข้อมูลเป็นข้อความเยอะเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งฉลาดขึ้น วิเคราะห์เนื้อหาของเราได้แม่นขึ้นเท่านั้น พอเรามีวัตถุดิบชั้นเยี่ยมอย่าง transcript แล้ว สเต็ปต่อไปก็คือการหาเครื่องมือมาช่วยเราแปรรูปมันครับ และนี่แหละครับ คือจุดที่ เอ ไอ จะเข้ามาเป็นเหมือน นักบินผู้ช่วยคนใหม่ของเรา คำถามนี้ผมว่าน่าจะโดนใจครีเอเตอร์แทบทุกคนเลยนะ คือจะเอาเวลาที่ไหนไปทำทั้งหมดนั่นแหละครับ ทั้งวิดีโอยาว Shorts ไหนจะบล็อก โพสต์โซเชียลอีก คนเดียวเนี่ย บอกเลยว่าแทบเป็นไปไม่ได้เลย จริงไหมครับ มันคือปัญหาคลาสสิกของคนทำคอนเทนต์เลยล่ะ แต่ เอ ไอ กำลังจะเข้ามาเปลี่ยนเกมนี้ไปตลอดกาลครับ ลองนึกภาพตามนะครับ เราแค่ Copy transcript ของวิดีโอยาวๆของเรา โยนเข้าไปใน เอ ไอ แล้วมันก็ปิ้ง สรุปประเด็นสำคัญให้เลย แปลงเป็นบทความให้ ดึงคำคมเด็ดๆ ออกมาให้ หรือแม้กระทั่งเสนอไอเดียให้เลยว่าจะตัดเป็นคลิปสั้นตรงไหนดี คือมันเป็นการทุ่นแรงที่เปลี่ยนเกมการเป็นครีเอเตอร์ไปเลยจริง ๆ ครับ กราฟแท่งนี้แสดงให้เห็นภาพชัดสุดๆ เลยครับ คือจากวิดีโอยาวแค่ตัวเดียว แท่งแรกนะครับ เราสามารถใช้ เอ ไอ แตกหน่อมันออกมาเป็นแท่งที่ สอง บทความกับโพสต์โซเชียลมีเดียอีก ห้า ชิ้นขึ้นไป แล้วก็แท่งที่ สาม คลิปสั้นอีกเป็น สิบ คลิป โอ้โห มันคือการเพิ่มพลังการผลิตแบบทวีคูณ โดยที่เราแทบไม่ต้องเริ่มจากศูนย์เลย เอาละครับ เดินทางมาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้ว ในส่วนนี้เราจะนำจิ๊กซอว์ทุกชิ้นที่คุยกันมา ทั้งพลังของวิดีโอยาว transcript แล้วก็ เอ ไอ มาประกอบร่างกันเป็นสุดยอดกลยุทธ์ที่เรียกว่า ระบบนิเวศคอนเทนต์ครับ ไอ้เจ้าระบบนิเวศคอนเทนต์เนี่ย มันคือการเปลี่ยนวิธีคิดของเราไปเลยครับ คือแทนที่เราจะมองว่าทำคอนเทนต์เป็นชิ้นๆ จบๆ ไป ให้เรามองว่าวิดีโอยาวคุณภาพสูงของเราเนี่ย คือดวงอาทิตย์ที่เป็นศูนย์กลางของระบบเลย ส่วนคอนเทนต์สั้นๆ อื่นๆ ก็คือดาวเคราะห์ที่โคจรรอบๆ ซึ่งดาวเคราะห์พวกนี้แหละ จะทำหน้าที่ดึงดูดคนดูใหม่ๆ ให้เดินทางเข้ามาหาดวงอาทิตย์ของเรา ซึ่งก็คือวิดีโอตัวเต็มนั่นเอง มันเป็นวงจรที่ส่งเสริมกันและกันแบบไม่รู้จบเลยครับ แล้วถ้ายังนึกภาพไม่ออก ลองดูตารางนี้ครับ นี่คือตัวอย่างการทำงานใน หนึ่ง สัปดาห์ที่ทำได้จริงเลยนะ วันจันทร์เราปล่อยวิดีโอตัวเต็มไปก่อนเลย พอวันพุธก็เอา transcript มาให้ เอ ไอ แปลงเป็นบทความ วันศุกร์ก็เริ่มทยอยปล่อยคลิปสั้นๆ ที่ตัดมาจากวิดีโอหลัก สุดสัปดาห์ก็อาจจะแชร์เป็นรูปคำคมเท่ๆ เห็นไหมครับว่าทั้งหมดนี้มาจากต้นทุนวิดีโอแค่ตัวเดียวทำให้เรามีคอนเทนต์ใหม่ๆ ป้อนให้คนดูได้ตลอดสัปดาห์ โดยที่ไม่ต้องเหนื่อยเพิ่มเลย สุดท้ายนี้ ข้อสรุปที่สำคัญที่สุดที่อยากจะฝากไว้ก็คือ เราไม่จำเป็นต้องเลือกแล้วครับ ระหว่างวิดีโอยาวกับ Shorts เพราะอนาคตของการทำคอนเทนต์มันไม่ใช่การเลือกข้าง แต่มันคือการสร้างระบบที่ทรงพลังขึ้นมา ที่ซึ่งทั้งสองอย่างทำงานร่วมกันได้อย่างลงตัวจำไว้เลยนะครับ วิดีโอแค่ตัวเดียว สามารถต่อยอดเป็นคอนเทนต์ได้แบบไม่มีที่สิ้นสุดจริง ๆ ครับ